สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างปุ๋ยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ ทำการทดสอบ ระบบไฟนะครับ แล้วก็แปลง cdi นะครับ ที่ เอฟ ซี นะครับ ส่งอะไหล่มานะครับ นี่ส่งอะไหล่ตัวนี้มานะครับ ส่งล้อแม่เหล็กมานะครับ เป็นรถ Yamaha yl ทู นะครับ เพื่อที่จะให้ผมแปลงเป็น cdi ให้นะครับ ผมก็นี่นะครับ ย้ายตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ แปลงใส่ คอยสตาร์ทนะครับของ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แต่เราก็ต้องเจียตรงนี้นิดนึงนะครับ บางท่านนะครับบอกว่ามีปัญหาเวลาใส่ล้อแม่เหล็กแล้ว มันติดบริเวณนี้นะครับไอ้ที่ขดลวดตรงเนี้ยมันติดนะครับ เราก็ต้องเจียออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเหล็กตรงนี้เราเจียได้ แต่อย่าให้โดนขดลวดนะครับ อย่างนี้ผมก็ต้องเจียแต่งนะครับ ไม่งั้นมันจะติดนะครับ แล้วก็มาที่ระบบแสงสว่างนะครับ ระบบแสงสว่าง คอยแสงตัวนี้นะครับ เราต้องพันขึ้นมาใหม่เองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีของเทียบใส่ได้นะครับ ถึงมีใส่ได้มันก็จะสูงและหนา ก็จะมาติดกับด้านในของล้อแม่เหล็กนะครับ ก็เลยต้องใช้ ขดเดิมนะครับ พันใหม่เพื่อ ที่จะชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วสายไฟนะครับ ผมก็จะเดินใหม่นะครับ นี่นะครับ เดินตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมานี่เลยนะครับทำแจ็คต่อให้อย่างดีเพื่อที่ เอฟ ซี นำไป ใส่ได้เองเลยนะครับ นี่นะครับนี่ บางท่านบอกว่า สายไฟที่ผมผลิตมันแพง นะครับ เพราะหาซื้อตาม Shopee Lazada มันถูกกว่าใช่ตรงจุดนั้นมันถูกกว่าแต่ อย่าลืมว่า เพื่อนๆก็ต้องไปเสียค่าแรงในการไล่ แล้ว บางทีช่างบางที่ก็ไล่ไม่ได้ แล้วไปถามคนขายคนขายก็ไม่รู้ว่าสายตัวนี้ไปไหนมาไหนนะครับ มันก็เป็นจุดต่างที่ทาง คนซื้อของทาง Shopee Lazada ที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาวิธีไล่เอง แต่ถ้าเป็นของผมนั้นเป็นวงจรผมนั้น ผมรู้โทรสอบถามได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะ พยายามทำให้สีมันตรงกันนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ส่งประกับมานะครับ เราจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดเพื่อที่ สามารถนำไปใส่รถเองได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นประกับซ้ายขวานะครับ นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ก็แปลงใส่คอยหัวเทียน เค อาร์ ได้เลยนะครับ แล้วก็ ออกจากเครื่อง ขึ้นมานะครับนี่ออกจากเครื่องมานะครับก็ไล่มาที่ตัวชาร์จนะครับนี่ตัวชาร์จของเรียบร้อยนะครับตัวชาร์จเรียบร้อย แล้วนี่สวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจ ก็ พยายามจัดสีให้มันตรงนะครับเพื่อที่จะ ได้ไปทำได้ง่ายๆนะครับส่วนนี่ก็เป็นชุดไฟท้ายนะครับนี่ก็จะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบใส่ในรถคันนี้กันนะครับมาลองติดเครื่องดูกันนะครับรถคันนี้เครื่องก็ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแหวนดังด้วยแต่มันก็สตาร์ทติดได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดดูกันอาจจะติดยากนิดนึงแต่มันยังเดินเบาได้อยู่นะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะ นำชุดนี้นะครับเนี่ย ประกอบให้ดูแล้วก็ทดสอบเลยเพื่อที่เป็นการการันตีว่าโอเคชุดนี้ที่ผมทำมันใช้งานได้สตาร์ทติดแล้วคราวนี้ เอฟ ซี นำไปใส่รถถ้ามันไม่ติดยังไงก็ต้องไปแก้ไขที่ตัวรถเอาเองอีกทีแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับว่ามันจะติด ไหมแล้วระบบไฟที่ใช้นั้นจะออกเป็นยังไงนะครับก็มาคอยติดตามชมนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิ่มใส่อยู่เหมือนเดิมนะครับยังใส่ลิ่มอยู่นะครับลิ่ม ลองลิ่มเล็งให้ตรงกันนะครับแล้วก็ใส่นะครับลิ่มยังใส่อยู่ครบนะครับไม่ได้ถอนนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ขันจานไฟให้แน่นเลยนะครับ โอเคใส่จานไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มา ใส่คอยล์เทียนเดี๋ยวผมเรามากดคันสตาร์ทแล้วก็เช็คดูนะครับว่าไฟจะออกไหมนะครับก่อนอื่นเราก็เปิดกุญแจก่อนนะครับนี่นะครับกุญแจนี่มันจะเป็นสามแก๊กนะครับแก๊กหนึ่ง นี่แก๊กสุดท้ายนี่เปิดไฟนะครับเปิดแก๊กเดียวก็ติดแล้วนะครับเครื่องยนต์โอเคเดี๋ยวมาดูไฟกันครับ โอเคเดี๋ยวลองกดคันสตาร์ทนะครับดูไฟนะครับที่จะออกจากบริเวณนี้นะครับว่าจะออกไหมนะครับ เห็นไหมครับออกนะครับนี่ออกดูนะครับ เครื่องยนต์จะไม่ค่อยแน่นนะครับเสียงเครื่องดังมากเลยนะครับหลวมมากเลยเวลาการกดคันสตาร์ทนี่จะรู้เลย โอเคเดี๋ยว ก็ลอง ใส่หัวเทียนแล้วก็มา ติดเครื่องดูกันนะครับแล้วเราก็ ค่อยมาดูระบบไฟหน้าไฟท้ายระบบ ไฟเลี้ยวระบบชาร์จกันนะครับ เครื่องก็สตาร์ทติดแล้วนะครับเดินเบาได้นะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วสตาร์ทดูอีกทีนะครับ โอเคผมดับเครื่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟชาร์จกันนะครับที่ออกจากตัวนี้นะครับนี่นะครับมันจะมีตัวชาร์จเรียบร้อยนะครับผมต่อสายชุดนี้มานะครับนี่นะครับนี่นะครับมานี่แล้วก็มาออกตัวชาร์จนี่แล้วก็ มาชาร์จแบตที่สายตัวนี้นะครับผมจะใช้มิเตอร์วัดนะครับดูนะครับมิเตอร์ขึ้นนะครับนี่ มันสิบสองโวลต์นะครับมิเตอร์ขึ้นแล้วเดี๋ยวพอเราเร่งนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเลยครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เปิดไฟหน้ากันนะครับเปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ ผมมาไล่ดูสายนะครับว่าสายเส้นไหนสูงเส้นไหนต่ำกันนะครับเดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับว่าเส้นไหนสูงเส้นไหนต่ำนะครับนี่นะครับเจอแล้วนะครับนี่เส้นนี้นะครับเป็นไฟต่ำนะครับพอ มาเราก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นหลอดไฟไส้เดียวนะครับก็ถือว่าสว่างเลยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับแล้วก็มาลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับเป็นหลอดสิบสองโวลต์นะครับไม่มีแบตเตอรี่ก็ติดเลยนะครับรีเลย์มันเสียใช้ไม่ได้เลยไม่กระพริบนะครับ ดับก่อนครับ เพราะว่าควันมันเยอะดับก่อน เดี๋ยวเรามาสวมแบตเตอรี่แล้วก็ลองดูไฟเลี้ยวกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ต่อแบตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวไว้นะครับ รีเลย์รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ รีเลย์ตัวนี้เดี๋ยวเราปรับแต่งนิดนึงนะครับ อ่า เห็นนะครับ ก็กระพริบแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวรีเลย์ต้องปรับนิดนึง ถ้าให้ดีก็ต้องเปลี่ยนรีเลย์ใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ดีแล้วผมแค่เอามาทดสอบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไฟหน้ากันต่อนะครับ ว่าไฟหน้ามันจะขาดไหมเวลาเราเร่งแรงๆนะครับ ว่าตัวชาร์จเราเอาอยู่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคนะครับ ไม่ไม่ขาดนะครับ เมื่อกี้นี้ลองดูแล้วไฟหน้าไม่ขาดนะครับ ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเมื่อกี้นี้ผมเร่งแรงปุ๊บไฟมันสว่างหลอดมันก็ไม่ขาดแล้วนะครับ มันไม่เกินนะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยดีนะครับ คือมันจะเร่งแรงๆแล้วมันจะเดินเบาไม่ได้ เหมือนกับว่า เครื่องมันหลวมเยอะแล้วเสียงเครื่องดังมากนะครับ ใช้ได้แค่ทดสอบ แต่ถ้าจะมา เช็ค อย่างอื่นจริงๆนั้นจะลำบากนะครับ ก็ใช้ได้แค่ลองว่าโอเค เครื่องมันสามารถติดได้ แค่นี้ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับงานระบบไฟตัวนี้ผมก็ทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมส่งให้ เอฟ ซี แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ